สวัสดีครับก็วันนี้ก็มาจัดส่งชุดโปรโมชั่นนะครับผมหกพันเก้าร้อยครับชุดโปรเปิดร้านยางอ่ะมีอะไรบ้างมาชมกันครับผม เครื่องถ่วงล้อหกสิบห้ากิโลกรัมหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวล้อยางอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าขอบอะไรที่มีน้ำหนักชั่งกิโลแล้วไม่เกินหกสิบห้ากิโลกรัมถ่วงลงหมดถ่วงจบนะครับ ไม่มีสั่นนะครับเป็นเครื่องที่มาตรฐานและละเอียดมากนะครับตัวนี้แล้วก็ครับของแถมครับก็จะมีประมาณนี้อ่ะมีเป็นดึงจุ๊บนะครับมีขันสอนนะครับมีบล็อกลมพร้อมนะครับผมมีตะกั่วถ่วงล้อให้นะครับห้าสิบเส้นนะครับผมถ้าซื้อแยกก็กล่องละสี่ร้อยบาทครับผมซื้อเพิ่มครับอุปกรณ์นะครับตัวจับกันรอยล้อแม็กนะครับแปรงทาขอบยางนะครับผมนี่ครับภาษาอังกฤษนะไม่ใช่ภาษาจีนนะ เครื่องไต้หวันครับผมอ่าแล้วก็สามขานะครับขนาดสามตันนะครับชุดของแถมอุปกรณ์เนี่ยตามนี้เลยครับผมได้อะไรบ้างนี่แถมหนึ่งจุกๆนะครับมีสายลมด้วยอ่ะมา เครื่อง ถอดยางนะครับผมเครื่องถอดยางเก็บวัดบวกเติมนะครับมามากับเครื่องนะครับ แถมยันกาทาขอบยางนะครับครีมทาขอบนะครับแถมไปด้วยนะครับผม
เหล็กด้วย
อ่าเหล็กกัดยางด้วยครับถืออยู่นี่ครับ นะครับมีให้ครบนะครับ ใช้เครื่องมือสามชั้นโล่งนะครับผมบาซูก้าแบบ